ให้ใส่รองเท้าผ้าใบไปกันอีก ผมก็ได้ตอบไปว่า พอได้แล้ว ไอ้ที่ไปมาคราวแล้วนะ คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดเลยครับ ไปมาคราวแล้วนะ ศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกผม 5 ปี วันที่ศาลพิพากษาก็เจอของจริงครับ ไม่ให้ประกันตัวด้วย ผมก็ไปนอนในคุกมาแล้ว 3 วัน เห็นแล้วว่านรกมีจริง ประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ก็ยังลงโทษจำคุกอยู่ ขณะนี้กำลังสู้คดีในชั้นศาลฎีกา ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อย แต่ว่าผมขอให้ญาติพี่น้องทั้งหลายได้ทำใจให้สบาย <coughs> ผมเองก็ทำใจสบายสบาย ไม่กลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ถ้าจะต้องติดคุก ญาติพี่น้องของเราทุกคนก็สามารถที่จะไปนั่งร้านกาแฟร้านน้ำชาคุยกับเพื่อนได้ ว่าผมไม่ได้ติดคุกเพราะทำ